กรณีที่ทางสิงคโปร์แอร์ไลน์ครับเที่ยวบิน SQ 321 เส้นทางบินลอนดอนสิงคโปร์เนี่ยได้ลงจอดฉุกเฉินที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิเนี่ยนะครับ แล้วก็มีรายงานว่ามีผู้เสียชีวิต 1 ราย บาดเจ็บถึง 30 ราย เหตุก็คือตกหลุมอากาศ คุณผู้ชมครับล่าสุดเนี่ยตอนเวลา 5:01 น.ที่ผ่านมานะครับทางคุณกีรติกิจมานะวัฒน์กรรมการผู้อำนวยการใหญ่ ท่าอากาศยานไทยหรือว่า AOT นะครับได้บอกว่าขณะนี้ ทางสนามบินสุวรรณภูมิครับได้นำส่งผู้โดยสาร 30 ราย และผู้ที่เสียชีวิตอย่างน้อย 1 รายนะครับตอนนี้เรายังไม่ยืนยันนะฮะบางสื่อเนี่ยลงว่าเสียชีวิต 2 รายแล้วนะครับแต่ว่าณขณะนี้เรายึดตาม AOT ก่อนแล้วกันนะครับว่าอย่างน้อย 1 รายนะครับของสิงคโปร์แอร์ไลน์เที่ยวบิน SQ 321 เส้นทางบินลอนดอนสิงคโปร์ที่ได้รับบาดเจ็บส่งโรงพยาบาลที่ใกล้สนามบินเรียบร้อยแล้ว หลังจากสายการบินได้ขอลงจอดฉุกเฉินที่สนามบินสุวรรณภูมิเมื่อเวลา 15:34 น.ที่ผ่านมา ตอนนี้ทางทอท.บอกว่าทุกอย่างเคลียร์เรียบร้อยแล้วครับโดยทอท.ได้ดำเนินการดังกล่าวตามแผนฉุกเฉินของพรบทางเดินอากาศ ส่วนสาเหตุในเบื้องต้นทราบว่าเกิดจากสภาพอากาศที่แปรปรวนทำให้เครื่องบินตกหลุมอากาศซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวเป็นเรื่องปกติที่เมื่อเจอสภาพอากาศแปรปรวน ซึ่งตามกฎของสายการบินจะต้องมีการแจ้งเตือนผู้โดยสารอยู่แล้ว ส่วนกรณีดังกล่าวนี้ยังไม่ทราบว่าสาเหตุหลักมาจากอะไรนะครับเพราะฉะนั้น จริงๆวันนี้ผมชวนแขกรับเชิญมาเนี่ยจะชวนคุยเรื่องการเมืองเนี่ยแต่บังเอิญมีเรื่องนี้เข้ามาแทรกก็เลยขออนุญาตต้อนรับเลยแล้วกันและขอคุยเรื่องนี้ก่อนเลยนะฮะนาวาอากาศตรีศิธาธิวารีครับอดีตแคนดิเดตนายกพรรคไทยสร้างไทยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก่อนไปการเมืองผู้พันเป็นอดีตนักบินมาก่อน
ครับ
ขอทราบเรื่องนี้ก่อนเลยเพราะว่ากลายเป็นข่าวด่วนที่ตอนนี้สื่อทุกสื่อรายงานด่วนในขณะนี้ผู้พันมีความเห็นยังไงบ้าง
ครับ ก็เท่าที่ข่าวได้ยินก็คือของเครื่องบินเนี่ยครับเวลามีภาวะฉุกเฉินเกิดขึ้นนักบินก็จะ
ครับ
set ไอตัว ident ตัวเองเรียกว่า squawk นะครับเป็น 7700ใช่รหัส7700หมายความว่าเกิดเหตุฉุกเฉินแล้วก็ติดต่อขอลงซึ่งสนามบินเนี่ยต้องเคลียร์ traffic ทั้งหมดแล้วก็ให้เครื่องนี้ลงก่อนเป็นเครื่อง
ครับ ที่เป็นรหัส คืออะไรฮะ ครับ
priority แรกเลยนะครับได้ลงก่อนเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
บินจากลอนดอนจะมาสิงคโปร์จริงๆถ้าบินมาเนี่ยก็จะต้องมาผ่านประเทศไทย
ครับ
แต่ว่าการผ่านประเทศไทยไปสิงคโปร์อาจจะใช้เวลาอีกประมาณชั่วโมงหนึ่งซึ่งโอเคละถ้าตัดไปก็อาจจะเร็วขึ้นนะหรือไปลงที่อื่นแสดงว่าอุบัติเหตุเนี่ยถ้าเกิดก่อนหน้านี้แล้วก็มีผู้เสียชีวิตเนี่ยเขาน่าจะขอลงที่สนามบินอื่นแต่ก็แล้วแต่นักบินตัดสินใจว่าสนามบินไหนที่
ใช่ครับ ครับ
ลงแล้วเนี่ยมีเรื่องของการรักษาพยาบาลได้คล่องตัวที่สุดอย่างเงี้ยก็เลยมาลงที่ประเทศไทยซึ่งจริงเนี่ยอีกแป๊บเดียวก็จะถึงสิงคโปร์ละ
ครับ อ๋อ ครับ
แต่ก็ต้องเป็นเหตุด่วนจริงๆซึ่ง เหตุการณ์ตกหลุมอากาศเนี่ยเอาที่มาที่ไปก่อน
ฮะ
หลุมอากาศก็คือเครื่องบินเนี่ยเวลาบินอยู่กับอากาศเนี่ยจะอยู่ได้ด้วย อากาศที่พยุงปีกเอาไว้ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าอากาศเป็นอากาศแบบไม่ได้แปรปรวนเนี่ย
ครับ ปกติดี
ปกติดีก็เหมือนกับเราแล่นเรือเหมือนกับแล่นเรืออยู่ในน้ำแล้วเรือก็เชิดขึ้นมาอย่างเงี้ย
มันก็ไปเรื่อยๆ ครับ
ก็จะนิ่ง
อืม
แต่ถ้าเป็นคลื่นเป็นพายุเนี่ยมันก็จะต้อง
มันก็จะเด้ง
เป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราบินไปก็จะมีการเด้งๆแต่กรณีที่เด้งๆเนี่ยถ้าเข้าไปในอากาศเมฆที่เป็นเขาเรียกเป็น
ครับ
CB เป็นเมฆสีดำๆเมฆมันจะมีอากาศแปรปรวนเยอะแล้วก็อาจจะมีความสูงของเมฆเนี่ย
ครับ
สูงมากเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเข้าไปแล้วปรากฏว่าอากาศข้างในที่แปรปรวนเนี่ยเป็นช่วงอากาศกดลงหรืออากาศไปตามทิศทางของเครื่องบินเพราะฉะนั้นเนี่ยความเร็วสัมพัทธ์ของปีกกับอากาศเนี่ยจะไม่มี
อืม ครับ
เครื่องบินเมื่อบินไปเนี่ยแล้วไปโดนอากาศกดที่เป็นเขาเรียก downdraft หรือว่าเป็นลมที่กำลังสวนมาแล้วก็กลายเป็นลมย้อนหลังเนี่ย
อืม
เครื่องบินจะไม่เกาะอากาศ
ครับ
ก็จะตกก็เหมือนกับวัตถุที่หนักเท่าเครื่องบินอะแล้วก็ร่วงหล่นมาบนอากาศจนกระทั่งพอลงมาแล้วพ้นอาจจะลงมาเป็นหลายพันฟุตก็ได้
อืม ครับ
5,000 ฟุต 6,000 ฟุตก็ได้ก็จะเพิ่มความเร็วมาเรื่อยๆแล้วเมื่อมาเกาะอากาศก็คือ
อ๋อ
กลับมาอยู่อากาศที่เป็น streamline เป็นแบบอากาศไม่แปรปรวนอีกครั้งหนึ่งเนี่ย
ครับ
เครื่องก็จะกระแทกอย่างแรง
อื
ทีนี้เวลาตกนี่เกิดอะไรขึ้นเวลาเครื่องบินที่หล่นลงไปเนี่ยเหมือน
ม
เราเอาเหรียญวางบนมือครับเอาเหรียญบาทวางมือแล้วเอามือลงเงี้ยเหรียญก็จะลอยจากมือ
ฮะ เออ ครับ
ยิ่งลงเร็วเท่าไหร่ก็ยิ่งสูงเท่านั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเครื่องบินที่บินไปแล้วตกหลุมอากาศเนี่ย
ยิ่งลอย
ก็จะหล่นมาทำให้คนเนี่ยลอยขึ้นแล้วไปติดข้างบนติดไปเลย
ลอย ถ้า ยิ่งถ้าไม่ได้รัดเข็มขัดด้วยถูกไหมฮะ
ถ้าไม่รัดเข็มขัดคือถ้ารัดเข็มขัดเนี่ยก็อาจจะบาดเจ็บได้เหมือนกันถ้ารัดไม่แน่นคือดึงไม่เป็นไรแต่ว่าก้นเนี่ยจะลอย
อา เพราะมันดึง อ๋อๆๆอ๋อ อา
แล้วก็กระแทกลงมา
อ๋อ
กับ ถ้าขึ้นเครื่องโดยเฉพาะเครื่องการบินไทยซึ่งออกแบบอย่างการบินไทย Business Class
ครับ
จะมีออกแบบโดยเอาโต๊ะข้างหน้าเนี้ย ดึงออกมาแล้วก็มากาง
อืม
จะเห็นว่ามีตัวเหมือนไอตัว อะไรอ่ะเป็นเหมือนบานพับของเขาใหญ่ๆกลมๆอย่างเงี้ยซึ่งอยู่ตรงเนี้ย
ครับ อืมๆ อืม
ถ้าเกิดอุบัติเหตุเนี่ยตัวเราที่ฟาดไปในหัวจะไปโดนไอ้ลูกนี้ได้
อื
เขาก็เลยต้องใส่นอกจาก
ม
ตรงเอวแล้วเนี่ยก็ต้องใส่พาดบ่าด้วย
ครับ อ๋อ
เพราะฉะนั้นเนี่ยขอให้ใส่ให้ครบทีนี้
ครับ
บางคนก็บอกว่าเวลาไฟดับแล้วไฟรัดเข็มขัดดับ
ครับ
ก็ปลดได้ถามว่าปลดได้ไหม ก็ได้แต่ถ้าเราไม่ได้ทำอะไรเรานั่งอยู่กับเบาะน่ะรัดเข็มขัดเถอะ
อืม
เพราะบางครั้งเนี่ยบินไปแล้วตกหลุมอากาศโดยที่ไม่คาดคิดก็ได้
อืม บางทีกัปตันเขาเตือนไม่ทันก็มี
เตือนไม่ทันหรือเตือนแล้วเราใส่ไม่ทันอะไรเงี้ยแต่ปกติเนี่ยกัปตันจะเตือนเพื่อที่ให้คนเข้าห้องน้ำอะไรเงี้ยกลับมาให้ทันนะครับแต่ว่ามันก็เป็นไปได้ที่เตือนไม่ทัน
อ๋อ ครับๆอืมๆ อืม ครับ
ก็นั้นก็ควรจะใส่ตลอดใส่แบบไหนใส่แบบมีความรัดที่เราไม่อึดอัดแต่ว่า ลองนึกใช่ลองนึกภาพว่าลองยกตัวขึ้นจากเบาะถ้าก้นสูงเยอะเราบอกว่าค่าความสบายของเราที่มันไม่อึดอัดกับเวลามันกระแทกเนี่ยอาจจะกระดูกสันหลังเป็นหมอนรองกระดูกเป็นนู่นเป็นนี่เนี่ย
ก็ไม่หลวม เออ ครับ
มันคุ้มค่าไหมถ้าไม่คุ้มค่าก็รัดให้แน่นหน่อย
อืม
โดยเฉพาะคนที่นอนผู้โดยสารชั้น business class first class เวลานอนเนี่ย
อืม
จะไม่ค่อยรัดเข็มขัด
ใช่ครับ
ควรจะรัดด้วย
อ๋อ
และก็ รัดแบบไหนที่ไม่กวนเราก็คือ เราควรจะรัดนอกผ้าห่ม
อา
แอร์จะได้ไม่ต้องมาปลุกเรา
ครับ
แล้วถามว่ารัดแน่นแค่ไหนก็รัดแน่นแค่สมมติคุณจะตะแคงก็มันก็นอนตะแคงก็ได้แต่ก็รัดให้มันอยู่อ่ะหรือนอนหงายก็จะรัดได้มากหน่อย
อืม อาๆ ครับ
เวลาเครื่องตกหลุมอากาศขณะที่เราหลับอยู่เนี่ยตัวเราก็จะไม่ลอยมาก
อา
มันก็จะขึ้นมานิดนึงแล้วก็ตกลงมา
ครับ อืม
ที่เสียชีวิตหรือบาดเจ็บสาหัสเกิดจากการไม่ใส่
ไม่รัดเข็มขัดอืม
เข็มขัด เพราะว่าของทุกอย่างเนี่ยมันจะลอยไปติดเพดาน
อืมๆ
อาจจะติดสมมติมาตกหลุมอากาศอยู่30วินาทีอย่างเงี้ย
ครับ
ก็คิดว่ามันเหมือน วัตถุที่มัน free fall ตกลงมาโดยลงมาแล้วมันจะเร็วกว่าด้วยเพราะว่าเครื่องบินอาจ
เออๆ
จะลงมาเร็วกว่าแรงโน้มถ่วงเพราะฉะนั้นตัวเราก็จะลอยเยอะ มันจะขึ้นไปติดเหมือนกับพื้นอยู่ข้างบนน่ะ
ครับ
ก็คือขึ้นไปติดอยู่กับเพดาน
อืม
พอติดอยู่กับเพดานเสร็จปั๊บพอลงมากระแทกก็ กระแทกลงมากับพื้นความสูงนี่มันก็ 2เมตรกว่าแต่ถ้าตอนติดเพดาน
อืม อืมๆๆๆ
มันมีแรง negative G มากกว่านั้นเนี่ย
ครับ
มันก็จะติดเหมือนยิ่งกว่าพอตกมามันจะแรงกว่า2ฟุตกว่าไอ้2 เมตรกว่าขอโทษ
อืม อืมๆๆ
ก็จะยิ่งรุนแรงขึ้น
ครับครับอันนี้เรามาอัปเดตเบื้องต้นนะฮะอันนี้ก็เป็นคอมเมนต์ของทางผู้พันนะฮะที่ไปคอมเมนต์ไว้ในเพจเรื่องเล่าเช้านี้
ครับ ครับ
นะฮะก็ทาง The Standard Now ของเรานะครับก็ขอแสดงความเสียใจกับผู้ที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้ด้วยนะฮะส่วนตัวเลขผู้เสียชีวิตตอนนี้ยังไม่นิ่งนะครับเบื้องต้นอย่างที่ผมรายงานไปคือ1รายนะฮะบางสื่อบอก2รายแล้วเดี๋ยวรอเช็คกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ